ครับ สวัสดีครับ จากคลิปแรกนะครับที่ ซันได้สอนการ ใช้นิ้วนะครับ เล่นแบดมินตันนะครับ เดี๋ยวเราทวนให้หน่อยนะครับว่า เราอย่าไปล็อกนะครับ เราอย่าไปล็อกนะครับ เราใช้นิ้วคลึงมันนะครับ ต่อไป เป็นคลิปที่สองครับ ก็ขอบพระคุณ feedback เพื่อนๆพี่ๆมากครับ ที่บางทีมาพบเจอแล้วก็มีการทักทายพูดคุยว่าน้องโอ้โหแล้ว ใช้นิ้วเล่นเนี่ย พี่จะ ทำได้ไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีฝึกนะครับอสอนวิธีฝึกนะครับ ไม้แบดมินตันมันยาวใช่ไหมครับ อ่ามันยาวกว่ามือเราใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เราต้องไปไงครับ เราต้องไปได้หมดนะครับ เราต้องขยับได้นะครับ อยากให้ตีไกลๆก็จับไปปลาย อ่าอยากให้ตีใกล้ๆก็จับโคนๆนะครับ แต่มันมีวิธีฝึกนะครับ ฝึกโดยการนะครับ ผมจะเรียกว่าการขยำ ขยำด้ามมันนะครับ เรานั่งอยู่ที่บ้าน หรือว่าเรามีเวลานะครับ เราขยำนะครับ นี่ครับคลึงมันนะครับ ตอนแรกนี่เราหมุนไปก่อน อ่า ขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาเราหมุน ต่อไปหมุนไปด้วย ขึ้นและลงไปด้วยนะครับ ให้ ประสาทสัมผัสเรานะครับ กับกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เราฝึกอย่างนี้นะครับ เมื่อยเราก็หยุดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ การหยุดเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะอะไร อันนี้คือการฝึกแต่ตีจริงเราไม่ต้องไปหมุนไม้นะครับ นี่ครับ ตีจริงเราแค่นี่ครับ ตีจริงเราขยับนี้นะครับ อ่า แต่ว่าให้เราหยุด หยุดให้ถูกต้อง สมมติเราฝึกผมหลับตา หยุดเป็นไงครับ ผิดนะครับอ่า เราหยุดให้ถูกนะครับ หลับตาหยุด เป็นไงครับ หยุดให้ถูก เพราะอะไรครับ เราสัมผัสกับเหลี่ยมกับด้านจนเราชินแล้วนะครับ จะมีมุมมีเหลี่ยมมีด้านอ่าผมทำให้ดูใหม่นะครับ หลับตาฟึบ แบบนี้ผิดนะครับอ่าผิดนะครับ ลองหลับตาดูนะครับ ฟึบ นะครับถูกอ่าอย่างเงี้ยครับเล่นกับมันนะครับ หลับตาเล่นกับมัน ฟึบถูก เอาไปใช้กันดูนะครับแล้ว มันจะทำให้คุณเนี่ยจับไม้แบดมินตันได้อย่างถูกต้องนะครับไม่อายใครนะครับเดี๋ยวผมจะมีบทเรียนอื่นๆมาให้แล้วก็มีวิธีฝึกมาให้ด้วยนะครับ เอาแบบนี้ไปฝึกก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ